สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับพี่นุ่นกันอีกแล้วนะคะ คลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ เราก็อยู่ในเกม Roblox กันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ใน map กระโดดสายรุ้งสุดโหดเหมือนเดิมนะคะน้องๆ ก็ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดู อี พี ที่หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ยังไม่ถึงนะ ถึง อี พี ที่หกเอง โอเค เดี๋ยวพี่นุ่นก็จะทิ้งวิดีโอไว้ที่ใต้คำอธิบายใต้คลิปนะคะ น้องๆก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะ โอเค คุยกันยาวมากเลยนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันที่เกมของเรากันเลยนะคะ นี่ก็แบบกระโดดแบบตามปกตินะ ตามปกติอีกแล้วล่ะคะคลิปทุกคลิปเลยนะ จะพูดคำว่าตามปกติ แต่ว่าแบบไม่ปกติทุกคลิปเลยนะ <laughs> โอเคนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบกระโดดเหมือน เหมือนอะไรอะ อันนี้กระโดดยังไง เอ้า อะไรวะ เราต้องกระโดดยังไงอะ เราต้องกระโดดข้างๆเหรอ เราต้องปีน อ๋อ ปีนข้างๆ ปีนเหมือนสไปเดอร์แมน ตรงชมพูนี่เหยียบได้ อ้าว ยังพูดไม่จบเลย กำลังจะถามว่าตรงสีชมพูนี่เหยียบได้หรือเปล่า เหยียบไม่ได้นะคะน้องๆ ตรงสีชมพูตรงนี้ ตุยเลย เนี่ยเราต้องแค่กระเดินเดินกระเดินกระเดินอะไรวะ แค่เดินไปข้างๆนะ โอเค เอาใหม่ มัว มัวแต่พูดไม่ได้โฟกัสกับเกมเลย โอเค อันนี้เราก็แบบค่อยๆเดินไปตามข้างๆตรงสีม่วงๆมันตรงนี้ เพราะว่าสีชมพูกระโดดไปปุ๊บมันก็ตุยเลยนะคะน้องๆ โอเค ต่อไปนะคะ อันนี้คืออะไร ก็กระโดดอีกเช่นเคยค่ะ แค่กระโดดนะคะ นี่ แล้วก็จะผ่านนะจ๊ะ ต่อไปนะคะ อุ๊ย รูปร่างเหมือน เหมือนอะไรอะ คิดไม่ออกอะ กำลังจะบอกว่าเหมือนรูปร่างอะไรสักอย่างแต่คิดไม่ออก โอเค ต่อไป อุ๊ย อันนี้ห้ามเหยียบสีขาวหรือเปล่า น่าจะใช่นะ เราต้องกระโดดข้ามมันไปนะคะน้องๆ ต่อมานะคะ เป็นอะไร อ๋อ ก็แค่แบบเดินไปห้ามตกรูตรงนี้เฉยๆ โอเค ต่อไป อุ๊ย อันนี้สวยอ่ะ เหมือนดอกไม้เลยอ่ะ เหมือนดอกไม้นะคะ ดีนะที่ไม่เป็นดอกสีทองเนี่ย ยังเป็นดอกสีม่วงอยู่นะ <laughs> ถ้าเป็นดอกสีทองเนี่ย ดอกทองเลยนะ โอเค ต่อไป อุ๊ย อันนี้สี่เหลี่ยมนะคะ ปกติ อุ๊ย มันมีใสๆด้วยอ่ะ เห็นไหม เหมือนขนมชั้นเลย ต่อไปนะคะ อันนี้ อุ๊ย โอเค ให้เราเหยียบแค่สีเขียวอ่อน สีเขียวเข้มเราเหยียบไม่ได้ โอเค สรุปแล้วมันอ่อนหรือมันเข้มเนี่ย โอเค ต่อไปนะคะ อันนี้ให้เรากระโดดข้ามมานี่ อ้อ อ้อ อ้าว ไม่ได้นะ ติดอ่ะ เดี๋ยวขอดูฝั่ง เห็นไหม ฝั่งเนี้ย ฝั่งนี้มันติดหัวเรา โอเค ผ่านแล้ว ต่อไป โอ้โห มันมีทางให้เราเลือกซ้ายขวาอีกแล้วค่ะ เราก็ต้องเลือกไปทางซ้ายตามปกติของเรานะคะ <laughs> โอเค คิดว่าทางซ้ายเนี่ยมันจะเป็นทางที่ดีสำหรับเราค่ะ โอเคนะคะ ต่อไป น่าจะกระโดดข้ามตรงนี้อีกเช่นเคย อันนี้ อุ้ย อะไรอะ โอ้โห ปีนปีน อุ้ย มันมีความเป็นแบบนูนๆขึ้นมาแล้วมันก็สูงมาก เห็นไหม โอเค อันนี้ ก็กระโดดไปตามปกตินะคะ ด่านต่อไป โอ้โห มีความท้าทายขึ้นมานิดนึง เนื่องจาก อ่ะ เห็นไหม ตุยอีกแล้ว อันนี้นะคะ ให้เราห้ามกระโดดเหยียบ ห้ามเหยียบตรงที่มันเป็นสีที่มันต่างกัน อะไรวะ พูดไม่รู้เรื่องเลยอะ น้องๆบอกไม่ต้องอธิบายก็ได้นะ พูดไม่รู้เรื่องเลย <laughs> อย่าด่ากันเลยนะ โอเค ต่อไปนะคะ โอ้โห อันนี้ โอเค ก็ผ่านไปได้อย่างง่ายดาย ง่ายเหรอ อุ๊ย อันนี้ เคลื่อนไปเคลื่อนมาตรงนี้นะคะ เราห้ามเหยียบโดนเขานะ โอเค ด่านต่อไปนะคะ โอ้โห ให้ความรู้สึกเหมือนสะพาน อุ๊ย อุ๊ย อันนี้มันเลื่อนนะคะน้องๆ เนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวพี่นุ่นจะขึ้นไปให้ดูอีกรอบนึงเห็นไหม เออ เลื่อนขึ้น เห็นไหม ให้ความเลื่อนขึ้นเหมือนบันไดเลื่อนนะจ๊ะ เห็นไหม เออ เห็นไหม อ้าว หยุดเล่นได้แล้ว คุณพี่ น่ะ บอกแล้ว <laughs> ให้คุณพี่หยุดเล่นแล้วไปต่อ <laughs> โอเค ด่านต่อมา โอ้โห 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 ให้ความรู้สึกเหมือนเรากำลังไต่หน้าผา โอ้โห อันนี้เราก็ไปได้ตามปกติ ด่านต่อไป โอ้โห มีความสวยงามนะเนี่ย เออ กระโดดไป ต่อไปค่ะน้องๆ สายรุ้งเลยอันเนี้ย ฟุบ กระโดดลงไปนะ เอา เอาหาย คนหาย โอ้ อยู่ทางนี้ค่ะ โอเค <laughs> อันนี้เราก็แบบปีนต่อไปค่ะ ปีนเหมือนสไปเดอร์แมน ฟึบ ฟึบ อ้าว ตุย เราต้องห้ามเหยียบสีชมพู ให้เหยียบแค่สีม่วง ถูกไหม โอเค แล้วก็จะไปได้อย่างสบายอกสบายใจ ฟึบ โอเค ผ่านแล้ว ต่อไป โอเค เหยียบสีเขียวเข้ม สีเขียวอ่อนที่มันเป็นเส้นๆเนี่ย เขาน่าจะไม่ให้เหยียบ โอเค อันนี้คืออะไรอะ คืออะไรอะ โอ้ แบบทำมาเฉยๆนะ แต่ว่าไม่ให้เราเล่นอันนั้นอะ ให้เราเดินปกติ อันนี้เลเซอร์ตรงนี้เราห้ามเหยียบฟึบ โอเค พี่นุ่นรู้แล้วว่าจะเดินยังไง ให้เราเดินตามเข็มไปเลยนะ เห็นไหม มันจะเป็นเหมือนเข็มนาฬิกาที่มันจะทวน ถ้าเราทวนแล้วมันเราจะตาย เราต้องเดินตามมันไป ต่อไป ฟึบ ฟึบ อันนี้ โอเค ผ่านแล้ว ด่านนี้ง่ายอะ ด่านต่อไปนะคะ สีแดง สีแดงแรงฤทธิ์ โอเค ฟึบ ฟึบ โอ้โห ตั้งใจในการกระโดดมากเลยนะเนี่ย ด่านต่อไปนะคะ โอ้โห เหมือนกันเลย เหมือนกับสีแดง แต่แค่เปลี่ยนจากสีแดงมาเป็นสีเขียว เห็นไหม โอเค อุ๊ย อุ๊ย เกือบตกแล้ว เกือบตกหลุมแล้วเมื่อกี้ โอเค ต่อไป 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 เออ <laughs> โอเค เอา อุ้ย เซจังเลยอ่ะ คุณพี่ ทำไมคุณพี่เดินเซมากเลยอ่ะ โอเค โอ้โห ให้ความรู้สึกเหมือนลูกแก้ว โอเค อุ้ย แมปค้างเมื่อกี้ อุ้ย ตุย ยังไงอ่ะ เราต้องกระโดดตรงนี้ โอเคค่ะน้องๆ ให้เรากระโดดเหยียบแค่ตรงนี้นะคะ ฟึบ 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 โอ้ อุ้ย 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 เกือบโดนแล้วเมื่อกี้ ผ่านแล้ว เดิน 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 ฟึบ อุ้ย อุ้ย ตุยอีกแล้วอ่ะ โอเคนะคะ คราวนี้เราก็จะมาตั้งใจเล่นกันอีกรอบนึงนะ โอเค โอเค ผ่านแล้ว ต่อไปนะคะ มันก็จะเป็นแบบ แบบอะไรอะ แบบคล้ายๆเหมือนบันไดอะ บันไดที่เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็แบบให้เราแบบกระโดดไปเรื่อยๆนะจ๊ะ อุ๊ย ทำไมวันนี้มีความพูดว่าแบบ แบบ แบบหลายรอบมากๆแล้ววันเนี้ย <laughs> โอเค อุ๊ย อุ๊ย แมป แมปพี่ค้างอะ ค้าง อ้าว โอเค ได้แล้ว โอเคนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเหมือน โอ้ย ยังพูดไม่จบจ้า ตกแล้วไงอะฮะ ต่อไปนะ แล้วก็จะพาน้องๆมากระโดดตรงนี้ ฟึบ โอเค ผ่านแล้วนะจ๊ะ ต่อไปตรงนี้นะคะ เป็นเหมือนบันไดเลยนะ โอเค แล้วเราก็ปีนไป ฟึบ แล้วห้ามเหยียบโดนสีฟ้าใช่ปะ นี่ก็เป็น อ้าว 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 ตุย ขอ ขอลองอีกรอบนึงละกัน ฟึบ ต่อไป ห้ามเหยียบสีฟ้า อันนี้น่าจะให้เราปีนไปเลย แน่ โอเค ผ่านแล้ว อุ้ย ยังไม่ผ่านดิ ต้องไปอีกนิดนึง อีกนิดนึง โอเค ผ่านแล้วค่ะ ต่อไปนะ อุ๊ย อันนี้แบบสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็อะไรกระโดดลงไป ฟึบ โอเค แบบนี้ เออ ต่อไปนะคะ ก็กระโดดลงไปเลย เรียบร้อย อันนี้ก็เป็นเหมือนบันได ตรงนี้นะ เราน่าจะห้ามเหยียบตรงนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ โอเค ฟึบ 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 ได้ยินแต่เสียงฟึบฟึบนะ <laughs> โอ้โห ต่อไปเราไปทางไหนดี ไปทางขวาใช่ไหม อือหือ ขอเปลี่ยนทางบ้าง คือไปเดิน เดินไปทางซ้ายบ่อยแล้วไง เออ เราไม่ต้องพึ่งโชคชะตาขนาดนั้น เราอ่ะเป็นคนเก่ง เราต้องแบบไปด้วยตัวของตัวเอง พูดอะไรเนี่ย พูดไม่รู้เรื่องเลย โอเค ต่อไปนะคะ เราก็จะมาปีนตรงนี้กันเหมือนเช่นเคย ตรงนี้เป็นเหมือนแบบอะไรอะ นึกชื่อไม่ออก แต่ว่าแบบก็แบบให้เราไป เรื่อยๆ โอเค ผ่านแล้ว ด่านต่อไปนะคะ โอ้โห อุ้ย มีเข็มนาฬิกาอีกแล้ว เราต้องเดินตามเข็มนาฬิกาค่ะน้องๆ ถ้าเราเดินทวนเข็มนาฬิกาเนี่ย เราจะสามารถโดนเนี้ยได้ง่าย ถ้าแบบนี้เราก็จะผ่านนะจ๊ะ โอ้โห ฟึบ อุ้ย ตรงนี้มันมีความเหมือนหมอนเลยอะ เหมือนหมอนที่บ้านก็ยึกยักแบบเนี้ย มีความเป็นสี่เหลี่ยมนุ่มๆฟูๆ แล้วก็แบบนี้ เออ ผ่านแล้วนะจ๊ะ ต่อไปให้เรามากระโดดที่ตรงนี้กันค่ะ ฟึบ ฟึบ โอเค ผ่านแล้วค่ะ ต่อไปอันนี้คืออะไร อุ้ย เดินได้แบบปกติเลยนะ เดินได้เรื่อยๆเลย ไม่มีอะไร ด่านต่อไปค่ะ อือฮึ ให้เรา อุ้ย ยังพูดไม่จบ นี่ก็กระโดด ห้าม ห้ามเหยียบตรงนี้หรือเปล่า ตรงที่มันจะเป็นแบบ สี เออ ช่างมันเถอะ พูดไม่รู้เรื่อง น้องๆดูภาพ น้องๆก็น่าจะเข้าใจนะว่ามันคือยังไงยังไงยังไงใช่ไหม เออ ฟึบ อุ๊ย เราเจอเพื่อน สวัสดีจ้า เธอถึงด่านไหนแล้วทำไมเธอไม่ไปอ่ะ เฮ้อ ทำไมเธอไม่ไป ฮึ รออะไรอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดูนะว่าเราจะผ่านไปให้ได้ นี่ อุ้ย ยังพูดไม่จบเลยจ้า เพื่อนบอกว่าไม่ต้องมาโชว์ฉันหรอก เธอยังไม่ผ่านเลยนะเนี่ย โอ้โห เพื่อนไปก่อนแล้ว ฟึบ นี่ ฉันขอแซงหน้าเธอไปแล้วแล้วกันนะ อือหือ ฉันจะโชว์ให้เธอดูว่าฉันนี่แหละ จะผ่านไปให้ได้ โอเค ต่อไปนะคะ เป็นเหมือน เป็นเหมือนอีกแล้ว พี่นุ่นพยายามจะนึก นึกให้ออกนะว่าแต่ละด่าน แต่ละด่านเนี่ยมันเป็นเหมือนอะไร แต่ว่าแบบ นึกไม่ออกเลยนะ ก็ ให้น้องๆดูไปแล้วกัน แล้วก็แบบดูพี่บ่นนะ เออ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเหมือนแบบ คล้ายๆ อะไรสักอย่างนี่แหละ ที่มันจะเป็นเส้นๆ แต่ว่า เส้นๆอะไรวะ เออ พูดไม่รู้เรื่องแล้ว อุ๊ย ด่านเนี้ยสวยมาก เห็นไหม มีความเป็นดาวอะ ดาว แล้วก็มีแบบสายรุ้งด้วย อุ๊ย เพื่อนตกเมื่อกี้ข้างหลังเห็นปะ อ่า เราก็มากระโดดกัน เห็นไหม เวลาเรากระโดดเนี่ย โอ้โห ลายตามากน้องๆ ข้างล่างเนี่ยก็เห็นแบบเป็นสีๆเลยนะ แต่ว่าตรงเนี้ยเราก็แบบว่า ให้เรากระโดดไปได้อย่างง่ายดาย ง่ายจริงเปล่า โอเค ผ่านแล้ว ถ้าผ่านแปลว่าง่าย <laughs> แต่ถ้าไม่ผ่านแปลว่ายากใช่ไหมคะคุณพี่ โอเคค่ะน้องๆ สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ พี่นุ่นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่นุ่นทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะ